วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะครับ nmax นะฮะ ที่เราเห็นกันนี้เป็นภาพหลุดจากอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็มีคนดึงนำมาโพสต์ใน TikTok นะครับ ซึ่งผมได้พบเห็นได้เจอก็รู้สึกประหลาดใจมาก วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงเจ้า nmax ตัวนี้ที่เป็นภาพหลุดกันนะครับว่า มันเป็นยังไงถ้ามันมามันจะโอเคไหมนะครับ โดยส่วนตัวที่ผมมองนะครับ ไฟหน้าที่ให้มาเนี่ย มีความเฉียบคมมากๆเลยอ่ะโคตรแบบดุดันเลยนะครับคือจะมี ไฟ Daytime Running Light แยกเป็น2ส่วนนะครับเป็นส่วนในโคมกับเป็นส่วนที่รับไฟเลี้ยวด้านล่างซึ่งมาต่อรวมกันเหมือนขาแมงมุมนะถ้าให้ผมมองนะเหมือนอารมณ์ขาแมงมุมหรือปีกผีเสื้ออะไรประมาณนี้นะครับ มันให้ความสวยแบบดุดันมากๆเลยครับ แล้วก็จะมีไฟ LED คู่กลางตามเดิมนะครับนะ ต่อมาเรามาดูที่ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวทั้งสองฝั่งนะครับน่าจะเป็นหลอด LED นะครับ มีฝั่งละ4เม็ดนะครับ ถ้าให้เป็น LED มันจริงๆนี่แบบนำหน้าคู่แข่งอย่าง PCX เห็นๆเลยนะครับ ต่อมาที่ตำแหน่งไฟหน้านะครับก็จะเป็น ไฟหน้าทั้งสองข้างมี2หลอดนะครับเป็น LED นะครับ ส่วนไฟสูงน่าจะเป็นตรงกลางนะครับนะก็ตามสเต็ปเลยนะครับ ไฟต่ำอยู่ด้านข้างไฟสูงอยู่ตรงกลางนะครับ เวลา ส่องออกมาแล้ว ให้ลมดูดันมากเลยนะครับเท่าที่มองเนี่ยอย่างเกี้ยวกาดเลยครับ อยากให้มานะครับทรงนี้ถ้ามานี่โอ้โหสวยมากๆเลยอะบอกตรงเลยนะครับ Yamaha ถ้ามาตัวนี้ NMAX นี่แจ้งเกิดแน่นอน ด้านไฟท้ายนะครับ มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับมองจากเผินๆมีความคล้ายเดิมมากแต่ตัวเดิมนะครับจะเป็นไฟกลมมนนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาเปรียบเทียบส่วนกับตัวนี้นะครับซึ่งมันมีความเฉียบคมรับกับไฟด้านหน้าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับคือ nmax ตัวนี้นี่จะให้ความ เฉียบคมแหลมคมสันแบบมาเต็มเลยนะครับส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะฮะที่ผมมองนะครับจะเป็นโช้คเป็นท่อเป็นแข้งเครื่องอะไรพวกนี้หรือว่าจะเป็นโช้คหน้ายังมีความเป็นของตัวเดิมของทั้งหมดอยู่นะครับก็คือน่าจะปรับเปลี่ยนชุดแฟริ่งกับไฟหน้าไฟหลังนะครับ มาพูดถึงไฟเลี้ยวหลังนะครับ มีความแหลมคมเป็นเส้นสอดกลางระหว่างไฟท้ายนะครับคือให้ความคล้ายเดิมมากๆเลยนะครับแต่ว่าให้อารมณ์แบบเปลี่ยนแปลงใหม่นะรูปแบบใหม่ทั้งหมด ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เป็นภาพหลุดที่หลุดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นงานหลุดจริงหรือว่าเป็นงานมโนจากสาย custom ของที่ไหนทำขึ้นมานะครับ แต่ถ้า NMAX เห็นแนวทางแล้วนะครับถ้ามาทรงนี้นะครับขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแน่นอนนะครับทำให้มันเฉียบคมบ้างนะครับ NMAX เพราะมันดูมนๆมากเลยดูอย่าง XMAX นี่ยังให้ความเฉียบคมทั้ง2ตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Gen 1 Gen 2 ให้ความเฉียบคมมากแล้วก็ถูกใจวัยรุ่นมากนะครับส่วน NMAX ที่ดูมานะครับทุกตัวมีความกลมมนทั้งหมดเลยขาดความเฉียบคมนะครับถ้าได้ตัวนี้นะครับถ้าออกแบบออกมาแล้วเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับผมมั่นใจเลยครับว่าขายดีแน่ๆนะฮะเพราะว่าออปชันที่ให้มาก็เหนือกว่าคู่แข่งอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น ABS หน้าหลังระบบ Traction Control ด้วยนะครับชื่อของมันนะฮะก็ NMAX Megaton นะครับที่เขาอยู่ในคลิปเนี่ยนะครับก็ ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับเพื่อนๆยังไงผมก็เกาะติดสถานการณ์นะครับถ้ามีอะไรอัปเดตที่มันแบบฟันธงได้มากกว่านี้เดี๋ยวมารายงานเพิ่มเติมนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปผมนะครับครั้งแรกนะครับช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้เอาไว้มาพูดคุยเกี่ยวกับรถใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามานะครับผมจะเอามานำเสนอไม่ว่าจะเป็นรถในประเทศหรือรถต่างประเทศ นะครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ